Come
One, two, one, two, three, let's go! Party, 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 and party again. It's the
นะผมว่าแบตเป็นยังไงนะที่ผมบอกไว้ ก็จะเปิด ผมไปเลย นี่นะเดี๋ยวผมเปิดกัน มานี่เลย ผมเปิดไว้ได้ปะ พอประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปเลย แล้วผมผมเปิดก่อนนะ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะว่าเป็นยังไง นะฮะ ขึ้นยากมากครับผมก็แมคโครเคลียร์ลิงบ้าเรียบร้อยก็ชุ่มชื้นนะผมฝนตก หลายวันสองวันเลยตกติดต่อกันด้วย เออพายุเข้าจังหวัดเลยช่วงนี้ พายุเข้าโอ้มืดมากแล้ว มันจะตกบ้านมันจะตกบ้านผมไหมเนี่ย เดี๋ยวเปิดเปิดเปิด กันเลย แบบนี้ผมก็ เปิดออกนะผมแบบนี้ฮะ ก็เปิดวิธีเกิดก็ ดึงตัวนี้ออกมาของ Volvo อี ซี สองร้อยสิบ บี นะผมก็ ดึงนี้ออกมาหนึ่งครั้ง เปิดไม่ได้แล้วเปิดได้ ก็เปิด เราขอเปิดกันโอ้เปิดโคตรยากเลยนิดนึง ผม น้องผมจะแกะให้ดูเลยป่ะมาแกะอย่างนี้แหละแกะยากยังไงน้องอ่ะอ่ะแกะนะดึง ดึงอย่างนี้นะครับ อ่ะดึงได้แล้วก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ใครเพิ่มเพิ่งแกะใหม่ๆก็จะแกะบ่เป็นแบบอันไหน เปิดขึ้นรถ เราพี่น้อง เขาก็จะไม่ใส่ นี่นะผม ไม่ใส่โชค โอเคประมาณนี้เดี๋ยวพี่น้องก็เก็บภาพให้ดูนะครับผมก็ ประมาณนี้ ห้องเครื่องจะไม่ได้เปิดนะก็ไม่ได้แผ่นเหล็กมาใส่นะประมาณนี้เลยนะผม นะ สายฟงสายไฟอะอยู่ครบนะผม เออสวย คุณภาพดีนะผมคันนี้ โอ้สวยเลยบอลโล่เนี่ย ทำแบบไม่ยุ่งยากกองแบตนี่คนเข้าไปนอนได้เลยนะ แบบเวลาเจอเวลาเจอแบบอะไรแบบเจอหนูอะไรเงี้ยเคยกลัวหนูก็เข้าไปเอียบในนั้นได้มันอาจจะเข้าได้นะหนู ออกไม่ได้นะที่เนี่ยให้มีใครเปิดอยู่ข้างนอกให้อะเผื่อเขามาล็อกอะ ออกไม่ได้นะโอเคก็ โชคเบามากเลย มันก็ค่อยดันขึ้นไป แล้วค่อยดันช่วยเนี่ยนะว่าเวลาเปิดนะปิดอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ปิดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเวลาจะเปิดก็ดึงขึ้นดึงขึ้นเลย อาจจะหนักหน่อยนะ มันจะไหลเองเห็นไหม ไหลแบบไหลอัตโนมัติเลยดู นะผมจะดัน ฮะไหลเหมือนแบบดำอ่ะเออเพราะว่าเราแบบ <laughs> ยกดำไง ยกดำก็ขึ้น ยกดำไปเลย เห็นไหม กักกักกักอันนี้ก็เป็นโชคนะผม นุ่มนะสบายอ่ะเวลาเอาลงมันก็จะไหลให้เอาเองปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยอุ้ย แรงนะ แรงมากแล้วผมก็ ถ่ายมือเดียวเนี่ย ถ้าเก็บมือเดียวเนี่ย ดันเข้าไปอ่ะ ดันสุดอืม ปิดนะผมก็ตอนนี้ก็ดึง ดันครับ <laughs> ถ้าแรงมาก ดึง ปัก ก็ประมาณนี้เลย นะฮะก็เออ ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะ สวยเลยแหละ อัดมาสามนาทีแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย <laughs> ล้อเล่นนะผม ก็ข้างบนก็จะเป็นห้องเครื่องนะ ก็จอดนะจอดจอดนะจอดไว้ก็จอดหน้าไหลนะเอ๊ะไม่ใช่จอดเฉยๆเลยก็จอดอะทำไมมันไม่จอดแบบ จอดไว้แล้วก็
ถ้าอยากดูโกเบก็
มันก็ ตัวน้ำเข้าเครื่องแล้วก็ดูแลรักษาดีก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับผม
เอาความแบบปิดไว้นะผม
จะถ่ายโกเบมาขายสองร้อย
เพราะว่าไม่ได้สตาร์ทสักทีนะนี่ก็เป็น
เอ เค สองร้อยให้ดูครับ
ท่อนี่เป็นเครื่องหกสูบความมันเร็วนะผม อืมก็ ประมาณนี้โดยรวมอะเดี๋ยวพาไปดูบุ้งกี่หัวเก่งด้วยนะครับผมมา แฉะเลย safety เขาเยอะจริงผมยอมรับเลย วอลกับวอลเนี่ย เก่งจริงๆลงไปเลยแล้วผมก็ค่อยลงไป ไม่ไหวเร็วโตเกียวเลยก็ โตเกียวในกรอบคนหาเนี่ยผมบอกเลย ก็เห็นว่าวอลโว่นะ โอ้ดูข้างใน ว้าวโคตรใหญ่อะทุกคน ดูดูดินจมอ่ะดินจม ดินจมเลยอ้าวไม่จมเลยที่นี่ ก็นี่ก็ไบรแท็ก โรลเลอร์เจ็ดลูกนะผมก็ในห้องเก๋งเนี่ยไม่มีอะไรหรอกก็ ก็ใครเคยเห็น control แมคโครก็ เหมือนกันหมดนั่นแหละนะ มันไม่มีใครที่เอา control แมคโครไว้ไว้ข้างบนนั่นหรอกนะไม่ไม่มีใครไว้แมคโครไว้บนเพดานแล้วก็เอามืองัดแตะขึ้นไปข้างบนไม่มีหรอกครับผมก็เหมือนกันหมดโดยรวมสวยงามตามท้องเรื่องครับผม อาจจะไม่ท้องเรื่องก็ได้ <laughs> สามสองศูนย์ ดี ด็อกเฮ้ยอันนั้นแคทนะครับผม เอ้ยรุ่นเลยนะตัวใหม่ของวอลโว่ก็สองร้อย อี ซี สองร้อยสิบ ดี เออ ผมลงไม่สามสองศูนย์ ดี ได้ไหม <laughs> งงนะเนี่ยงงตัวเองนะ เออทุกคนอาจจะไม่งงนะแต่ผมงงไงทุกคนอาจจะงงกับผมด้วยก็เยี่ยมไปเลยผมพวกเดียวกันนะงงเหมือนกันนะผมไม่รู้ไปทำอะไรโอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็ทุกคนอาจจะ ชอบตอนที่ผมเปิดคลิป ไหมก็ไม่รู้นะก็ โดยรวมก็หางปลาจอดอยู่งั้นก็โคเบรุ่น <laughs> พอแล้วหน่อยเดี๋ยวเขาจะด่าเอา Let's go ไปแล้วผม
One, two, one, two, three, let's go. Party, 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 and party again. It's the